สวัสดีจ้า สาวน้อยมาเก็บเห็ดนะจ้า มื้อที่สอง ป่าเห็ดจ้ะ สิได้บ่บุมื้อนี้ ตามไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า พี่น้อง ดอกไข่เห็ดระโงกไข่แรก ได้แล้ว แหกหมาน ได้หลายๆ เด้อจ้ะ ว่าแต่เข้ามา นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง เจอได้อีกแล้ว สอง นี่ นี่จ้ะ อีกอันหนึ่ง แล้วก็นี่ด้วย แล้วก็นี่ด้วย ได้จุ่มกับไข่ ไข่พี่น้อง ไข่อีกไข่หนึ่ง กำลังสิแตกออก กำลังสิ ไข่ระโงกขาว คือบ่มีหมู่เนาะ นี่เด้อจ้ะ ไข่เห็ดระโงก พ้อแต่ไข่พี่น้อง โอ้ย ไข่ ไข่เห็ดระโงกจ้ะ บาน ห้อมสิบานแล้วพี่น้อง มีดอกเดียวโคโล นี่ตาเขาเจ้าละบุ ได้เห็ดระโงกเหลืองแล้ว โอ้ย คือหมู่หน่อยแท้ ได้สามจูมพี่น้อง มีแต่เฒ่าๆ มีแต่ห้อมสิเฒ่าถิ่มล่ะพี่น้อง เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกเหลืองมันดอกน้อย มันก็มีแน่อยู่ แต่ว่ามันหังสิเฒ่า เก็บเอาเทื่อละ ได้เทื่อละจูม เก็บเล็กผสมน้อยพี่น้อง โอ้ย เก็บเห็ดก็คือเจ้าของนะพี่น้อง มีแต่ดอกน้อยๆ ไข่น้อยๆ ตัวน้อยๆ เขาเจ้าละได้แต่เห็ดระโงกขาวจูมใหญ่ๆ สาวน้อยละได้แต่อีหยังเอาเตี้ยๆ น้อยๆ คือเจ้าของซะล่ะ โอ้ ดอกใหญ่ๆ คือเพิ่นนี่เป็นหยัง ได้แต่ไข่น้อยๆ ไข่น้อยๆ นี่ไข่เห็ดระโงกหรือโงกเหลืองละบุ เอ้ย ละบ่มีเห็ดระโงกขาวคือเพิ่น อันเห็ดหำฟานนี่ก็ออกเป็นหมู่ใหญ่แท้เด้ <laughs> มันเห็ดระโงกคือบ่ออกเป็นหมู่ใหญ่ๆ คือเห็ดหำฟานเนาะ ทั้งแกงทั้งจี่แหละมื้อวานนี่ ยายแดงจี่ ทาเกลือ <laughs> อันนี้บ่ได้ขายแล้วเก็บ ฮะ พุ้นละทางพุ้นเขาเจ้าได้อยู่ อันนี้เก็บไปกิน จุ่มๆ จ้ะ สองจุ่ม โอ้ย มันใบเพ็กปกบังจ้ะ โอ้ย มีไข่เดียวโดดๆ เนาะ คือบ่เป็นหมู่เนาะ จุ่มงามอยู่จ้ะ ได้เป็นหมู่เด้ มื้อนี้คนหลายพี่น้อง บ่ค่อยได้ดอก บ่คือมื้อวาน ไปไสก็มีแต่คนเต็มอยู่ คนหลายกว่าเห็ด นี่พี่น้อง หอมโผล่มาจากดินนี่ นี่เด้อพี่น้อง สาวน้อยไปเก็บมา ได้แกงหนึ่งอยู่จ้า ได้เห็ดระโงกหลายอยู่ ดอกจูมดอก ทั้งไข่ทั้งจูม ทั้งเห็ดระโงกขาว เห็ดระโงกเหลือง บ่ได้หลายส่ำมื้อวาน แต่ว่าหังได้แต่เห็ดระโงกก็ดีอยู่จ้า วานนี่มีแต่เห็ดรวม ก็ได้เห็ดเผิ้งอยู่ สามสี่ดอกอยู่ เห็ดเผิ้งอยู่ทางใต้ สาวน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า สาวน้อยสิไปแกงเห็ดกินละจ้า สวัสดีจ้าทุกคน